เบื่อไหมเวลาจะซื้อหรือจะขายไอดีเกมทีไรโดนโกงทุกที นี่เลยขอแนะนำเพจแอดมินต้น
No.
TB7 เพจรับซื้อขายรหัสเกม ROV ที่ดีที่สุดณตอนนี้ มีดีให้เลือกเพียบ เริ่มต้นเพียง 50 บาทเท่านั้น ใครที่เบื่ออยากขายไอดีเกม ROV ก็สามารถขายได้ที่เพจเช่นกัน เพจแท้ยอดไลค์ 80,000 คนขึ้นไปจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับผม
Okay.
ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GOD USOPP นะครับผมนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับผมนะที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิป แล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ โอเคนะครับผมนะผมก็ stream สดเนาะที่ช่อง YouTube นะครับผมนะก็เป็นเวลาประมาณ2ทุ่มครึ่งนั่นเองนะครับผมนะใครที่ว่างอยากเล่นด้วยกันนะครับมีลง rank เล่นกับคนดูอะไรเงี้ยก็สามารถเชิญได้ที่ช่อง YouTube GOD USOPP เลยนะครับผมนะเวลาก็ประมาณ2ทุ่มครึ่งนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับผมนะวันนี้ก็มาเจอกันเช้าหน่อยนะครับผมนะเพราะว่าเมื่อวานตอนประมาณ2ทุ่มกว่าๆนะทุกคนGM นะครับผมนะได้โพสต์กิจกรรมสายฟรีมาแล้วนะครับผมนะกิจกรรมนี้เนาะสามารถรับได้ทุกคนยกเซิร์ฟเลยนะครับเป็น skin ระดับ limited ด้วยนะครับผมแล้วก็คลิปเมื่อวานที่ผมลงไปทุกคนคือแบบคนดูน้อยมากๆนะครับคนกดไลค์น้อยมากๆนะครับผมนะคลิปนี้ก็ขอกำลังใจในการกดไลค์หน่อยนะครับหรือว่าแบบทุกคนไม่รักผมแล้วอ่ะโอ้โหเซ็งอ่ะเศร้าหลอกหลอกหลอกผมก็จะทำต่อไปนะครับผมนะก็ขอบคุณทุกคนที่ยังรับชมแล้วก็ติดตามกันเนาะโอเคนะครับผมนะที่เมื่อวานนี้ที่ผมอัปเดตเข้าไปเนาะก็คือกิจกรรมนี้นั่นเองนะครับผมนะ12 มิถุนา Link Restart นั่นเองนะครับ ROV เนาะมันไปกับกิจกรรมต้อนรับการกลับมาครั้งสุดท้ายตอนแรกนะครับที่ผมแบบวิเคราะห์ต่างๆนานาเนาะว่าจะมีการแจก skin นะครับซึ่งนะครับผมนะ GM เนาะแจก skin จริงๆนะครับผมนะแต่ว่า skin ที่แจกเนาะไม่ใช่ skin ของแพนด้าตัวนี้นั่นเองนะครับที่ผมอัปเดตไปก่อนหน้านี้นะครับผมเดี๋ยวผมพาไปเปิดดูเนาะก็คือเป็นแพนด้านูโดนั่นเองนะครับผมนะไม่ใช่ skin limited ตัวนี้นั่นเองนะครับแต่ว่าเป็น skin แบบเป็นคอลเลกชันนั่นเองนะครับทุกคนพูดถึงมาขนาดนี้แล้วทุกคนอาจจะรู้แล้วนะครับผมนะก็คือตอนนี้นะครับ GM ไม่ได้บอกว่าเป็นกิจกรรมนี้นะครับผมแต่ว่า GM นะครับได้โพสต์มาใหม่นะครับผมนะก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะนี่ 12 มิถุนายน Link Start ROV นะครับเตรียมพบกับกิจกรรมสุดพิเศษนะครับพร้อมของรางวัลแจกฟรีเพียบนั่นเองนะครับผมนะต้อนรับการกลับมาของ ROV X กับ Sword Art Online นั่นเองนะครับครั้งสุดท้ายมีอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยเนาะก็นี่นะครับผมนะกิจกรรมที่1เนาะก็คือเป็นวงแหวนอัญเชิญนั่นเองนะครับผมนะนี้เนี่ยก็จะแจกไอเทมสุด exclusive นะครับผมนะกิจกรรมนี้รอบที่ 1 ก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 29 แล้วนะครับถึงวันที่ 20 นะครับกิจกรรมรอบที่ 2 ก็คือ 4 มิถุนายนก็คือที่ผ่านมาเนาะมันเหมือนจะเป็นแบบกิจกรรมแบบว่าเขาเรียกไงเป็นอันใหม่อะทุกคนก็คือตอนนี้มันมีกิจกรรมของวงแหวนนะครับผมเข้ามาอยู่ 2 อันแล้วนะครับผมนะก็คืออันแรกน่าจะเป็นอันนี้นะทุกคนที่เป็นวงแหวนตรงนี้ทุกคนอันนี้คืออันแรกนะครับที่เข้ามาเนาะแล้วก็อันต่อมานะครับผมนะก็คือเป็น skin แบบครั้งที่2อะทุกคนของรางวัลในนี้มันจะเปลี่ยนไปนะทุกคนมันจะไม่เหมือนกันนะครับผมนะก็จะมีตาอัญเชิญเนี่ยทุกคนก็จะมีพวกกรอบโปรไฟล์อะไรต่างๆนะครับกรอบโปรไฟล์ของแต่ละ 2 อันนี้มันจะไม่เหมือนกันนะครับผมนี่เห็นปะมันจะแยกกันนั่นเองนะครับใครที่ยังเก็บไม่ครบก็มาเก็บกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองสุ่มให้ดูเนาะก็เหมือนเดิมนะครับผม 20 ครั้งนะครับการันตีของดีนั่นเองนะครับผมนะก็การันตีแบบ เขาเรียกไงสุ่มให้ครบ 20 ครั้งดีกว่านะครับผมนะเพราะว่ามันน่าจะได้เป็นแบบเป็นพวกอันเนี้ยทุกคนเนี่ยน่าจะได้เป็นอันนี้นะครับเป็นตาอัญเชิญต่างๆเนี่ยทุกคนมันสามารถได้ของแรด้วยนะครับเราสามารถเลือกรับได้เลยอ่ะทุกคนคือค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับสำหรับตรงนี้นั่นเองนะครับนี่ก็ยังไม่ได้เดี๋ยวผมค่อยมาเก็บสุ่มต่อนะครับผมอันนี้ก็คือเป็นกิจกรรมแรกเนาะส่วนต่อมานะครับผมนะกิจกรรมที่2นะครับผมนะก็คือทำภารกิจนะครับผมนะเลือกรับ skin ฟรีนั่นเองนะครับผมนะกิจกรรมนี้เนาะจะเข้าตั้งแต่วันที่ 11 นั่นเองนะครับผมนะถึงวันที่ 24 เนาะส่วนกิจกรรมดูจากรูปตรงนี้แล้วนะครับผมนะน่าจะเป็นเซตคอลเลคชันของ ROV Rose Party นั่นเองนะครับผมนะก็จะมีนะครับผมนะ skin Rose Party เนาะก็คือมีเลียวมะนะครับผมนะอลิสนะครับลิกเตอร์นะครับทูเลนแล้วก็เทวนานั่นเองนะครับผมนะจะเป็น 5 skin นี้เนาะก็คือใครที่ยังไม่ได้ครบนะครับผมนะหรือว่าใครที่แบบยังไม่ได้เลยนะครับผมนะก็แบบขาดตัวไหนไปก็สามารถที่จะมาทำกิจกรรมนี้ได้เนาะกิจกรรมนี้นะครับบอกเลยผมไม่รู้ว่าจะเป็นแลกลิงก์อะไรหรือเปล่านะครับหรือว่าเป็นแค่เพียงแบบลงเล่นหรือว่า login อะไรต่างๆนานานะครับนี่ก็ต้องมาลองลุ้นดูนะครับผมว่าจะเกณฑ์กิจกรรมแบบไหนเนาะแต่ว่าที่แน่คือเป็นภารกิจแน่นอนนะครับเพราะว่าเขาเขียนไว้แล้วเนาะก็คือทำภารกิจนั่นเองนะครับผมอันนี้คือกิจกรรมที่ 2 ต่อไปนะครับผมนะกิจกรรมที่3นะครับผมนะก็คือกิจกรรมพิเศษนะครับผมนะ login ทุกวันเล่นเกมทุกวันนะครับรับของรางวัลฟรีทุกวันนั่นเองนะครับแต่ว่ามองจากในรูปนี้แล้วเหมือนจะเป็นคัมภีร์ก็คือคัมภีร์ตรงนี้ทุกคนเนี่ยที่ตอนนี้เขามีเปิดให้รับอยู่นะครับก็เป็นคัมภีร์ต่างๆ ตรงนี้เนาะก็สามารถที่จะไปแบบเอาไปสุ่มของต่อได้อะทุกคนอันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดีนะครับผมเนาะแล้วก็สุดท้ายนะครับผมนะกิจกรรมที่ GM อัปเดตเข้ามานะครับผมนะสุดท้ายแล้วก็คืออันที่4เนาะก็คือเปิดให้เล่นฟรีนะครับฮีโร่นักดาบนั่นเองนะครับผมนะก็คือมีทั้งอันเลนนะครับบัตเตอร์ไฟลิกเตอร์แล้วก็ฟอเรนติโนนั่นเองนะครับพร้อมกับโกและ EP คูณ 2 นั่นเองนะครับผมแต่ว่าในนี้มันมีรูปเล็กๆนะครับเป็นโอเมนแล้วก็วอลขาดด้วยนะครับผมนะไม่รู้ว่าเปิดเฉพาะ 2 อันนี้หรือเปล่า แต่ว่าน่าจะเปิดหมดแล้วทุกคนก็ค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับใครที่ต้องการเก็บโกหรือว่าเก็บเหรียญทองตอนนี้นะครับผมนะก็ต้องรีบแล้วนะครับผมนะเผื่อแบบครั้งหน้ามีฮีโร่ใหม่เข้ามาเนาะเขาว่ามันจะอัปเดตเข้ามานะครับผมนะจะได้มีเหรียญทองเอาไว้ซื้อฮีโร่นั่นเองนะครับเพราะส่วนใหญ่ตอนนี้ฮีโร่ก็น่าจะเปิดขายนะครับผมนะก็น่าจะราคาประมาณ 28,888 เหรียญทองเนาะตอนนี้ใครมีเหรียญทองเท่าไหร่แล้วก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันได้นั่นเองนะครับผมโอเคนะครับผมนะกิจกรรมสายฟรีเนาะคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับแต่ผมมองว่าไม่น่าจะเข้าแล้วทุกคนเพราะว่าในนี้เนาะก็เขียนแบบบอกละเอียดแล้วนะครับผมนะก่อนกิจกรรมรับ skin ฟรีของ Rose Party ถ้าเกิดสมมติว่ามันเข้ามาแล้วหรือยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ฟังกันอีกรอบนึงเนาะถ้าเกิดสมมติว่ามันเล่นยากหรือว่ามีการแลกลิงก์อะไรเงี้ยมันก็ต้องแบบว่าแลกกันช่วยกันอะไรประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวผมจะรีบมาอัปเดตให้เร็วที่สุดเลยนะครับผมเนาะโอเคนะครับผมแล้วก็ต่อมานะครับผมนะวันนี้เนาะทาง GM นะครับได้โพสต์ตรงนี้เข้ามานะครับผมนี่เป็นวงแหวนเวทน้ำแข็งนั่นเองนะครับผมนะก็คือเป็น skin แบบคอลเลคชันแบบเขาเรียกไงหิมะสีฟ้าอะไรประมาณนี้ทุกคนมันก็สามารถที่จะซื้อกันได้นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะลองสุ่มให้ดูนะครับผมนะตอนนี้ผมก็มีคูปองเหลือจากไอกิจกรรมนั้นนะทุกคนเดี๋ยวผมขอเปิดซื้อไปก่อนนะครับได้50อันนะครับผมโอเคอันนี้3อันเหรอเดี๋ยวขอดูซิอันนี้มันซื้อแค่3อันเองเหรอเดี๋ยวดูก่อนนะครับผม เสร็จแล้วนะครับผมนะเราก็เข้ามาที่ลอตเตอรี่นะครับผมแล้วก็วงแหวนเวทอัญเชิญนะครับผมนี่แล้วเราก็มาดูนะครับว่าเราจะตอนนี้ผมมีทั้งหมด 51 คัมภีร์นั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวเราลองดูของรางวัลก่อนนะครับในนี้ก็จะมีเด็กต้านะครับแวนนะครับเซนิเทียบัตเตอร์ไฟทูเลนนะครับแล้วก็ฉี่แล้วก็วูคองนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีพวกผลึกน้ำแข็งเนาะให้เราได้เลือกรับกันนั่นเองนะครับส่วนบัตเตอร์ไฟกับทูเลนตรงเนี้ยทุกคนมันเคยมีกิจกรรมแจกด้วยนะครับผมนะเป็นกล่องลุ้น skin อ่ะทุกคนเลยแต่ว่าผมไม่ได้เลยนะครับแต่ว่าเพื่อนผมอ่ะแม่งได้2อันเลยอ่ะโคตรคุ้มอ่ะแต่ว่าใครที่ได้แล้วหรือจากกิจกรรมนั้นนะใครจำได้คอมเมนต์กันหน่อยนะครับผมโอเค
แต่ว่าของรางวัลนะครับผมนะไม่ใช่สิ่งที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้เนาะก็คือแบบไม่ได้การันตีว่าสุ่มหนึ่งครั้งมันต้องได้ผลึกน้ำแข็งทุกอันนะทุกคนแต่ว่าของรางวัลทั้งหมดนะครับเราสามารถคลิกมาได้ดูจากของรางวัลทั้งหมดนะครับนี่เห็นไหมก็คือของรางวัลทั้งหมดที่มีโอกาสได้รับนั่นเองนะครับผมนะแล้วมันก็จะมีของเกลือๆนะครับผมนะก็คืออย่างเช่นกล่องชิ้นส่วน rune นะครับ500ถึง700 rune นะครับแล้วก็เอฟเฟกต์1วันนะครับแล้วก็อีโมจิ1วันนั่นเองนะครับเอฟเฟกต์ก็จะมี17วันเอ้าอีโมจิ1วันทำไมมันแปลกๆวะทุกคนนี่ของรางวัลก็ปกติก็จะเป็นตามนี้นั่นเองนะครับ
เดี๋ยวผมจะมาลองสุ่มให้ดูกันละกันนะครับผมนะก็เดี๋ยวลองสุ่มแบบ10คัมภีร์เอ้ยเอา50คัมภีร์เลยกันนะครับเดี๋ยวน้องๆว่าพี่ทำไมพี่ไม่สุ่มแบบเยอะๆมันมีโอกาสได้มากกว่าอะไรเงี้ยไปให้ผมออกไม่ออกปรับโอ้โหไม่ออกว่ะทุกคนผมไม่เคยจะโชคดีสุ่มตรงนี้ได้กับเขาบ้างเลยนะเนี่ย โอเคไปเดี๋ยวเอาอีกสักโอ้โหแม่งแพงจังวะโอเคอันนี้เท่าไหร่เนี่ย10 27 27คูปองเหรอแต่ว่าตอนนั้นมันขายแพ็คละ3บาทโอ้ยอันนี้ก็ มันก็อันนี้มันก็คุ้มกว่าหรือเปล่าวะ <laughs> อันนั้นซื้อ10อันมันก็30อันนี้ซื้อ10อัน27ไปผมไม่ออกว่ะมาอันนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับผมไปอันนี้น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วครับลองสุ่มให้ดูนะทุกคนไม่รู้ว่ามันจะได้หรือไม่ได้นะฮะ ไปครับผมออกไม่ออกครับผมปรับโอ้โหไม่เคยจะออกโชคดีกับเขาเลยนะฮะโอเคนะครับกิจกรรมนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับผมนะก็สามารถที่มาลองสุ่มกันได้เนาะส่วนการแลกนะครับผมนะก็ต้องใช้ทั้งหมดอ๋อมี16อันเนาะก็ใช้เป็นเซนิเทียนะครับผมนะน้อยที่สุดเนาะแล้วก็มี18เป็นวูคองแล้วก็ฉี่แล้วก็แวร์นั่นเองนะครับผมแล้วก็มี22นะครับ22ก็คือทูเลนบัตเทอร์ไฟแล้วก็เด็กต้านั่นเองนะครับผมนะใครที่สุ่มแล้วหรือยังไงคอมเมนต์บอกกันได้นั่นเองนะครับผม โอเคนะครับผมนะสำหรับวันนี้เนาะผมก็น่าจะมาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้นะครับผมนะก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจหน่อยนะครับผมนะช่วงนี้ก็แบบไลค์ตกๆคนดูน้อยๆนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมนะข้อมูลที่ผมพูดผิดพลาดประการใดเนาะก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้นะครับผมGOD USOPPก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผมวันนี้ก็มีระบบเข้ามาใหม่นะครับผมเป็นระบบ
Member
เนาะก็จะมีราคาอยู่ด้วยกัน2ราคานะครับผมก็คือ1นะครับผมนะราคา35 บาทนะครับผมนะจะได้สิทธิพิเศษก็คือมีป้ายสนับสนุนนะครับผมแล้วก็อีโมจิเนาะแล้วก็ได้เล่นเกมกับผมในไลฟ์สดด้วยนะครับผมส่วนระยะเวลาการเติบโตของป้ายสนับสนุนนะครับผมก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับผมนะยิ่งคนอยู่นานก็ยิ่งแบบไปแรงสูงขึ้นนะครับผมแล้วก็อีกอันนึงนะครับผมนะเป็นระบบ 150 บาทนั่นเองนะครับผมนะสิทธิพิเศษจะเหมือนอันแรกเลยนะครับผมได้เล่นเกมกับผมด้วยและที่สำคัญนะครับยังเข้าถึงโพสต์ที่ผมโพสต์ไว้สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมโอเคใครอยากเป็นส่วนหนึ่งก็อย่าลืมมาสมัครกันนะครับผมไว้เจอกัน